ทุกคนที่ลงทะเบียนตามเงื่อนไขและได้ผ่านการเงื่อนไขก็ได้รับเงินครับ
คนไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยกี่โมงฮะ
คนไม่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในกระบวนการที่ กำลังจะพิจารณาเรื่องเงื่อนไข
อืม
ว่าจะให้เปิด1ช่วงไหน
อืม
2ใช้เงื่อนไขอะไรในการวัดคนไม่มีสมาร์ทโฟนโอเคคนไม่มีสมาร์ทโฟน จะมีการเปิดให้ลงทะเบียน
อืม
นะครับการเปิดให้ลงทะเบียนก็จะผ่านไปที่ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ จะผ่านไปที่ทางไปรษณีย์อะไรต่างๆอันนี้อยู่ในกระบวนการนะครับยังไม่
อืม
finalize เรากำลังดูเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับต้องพิจารณากันในรูปแบบคณะกรรมการมีการลงทะเบียนประชาชนก็สามารถลงไปเดินลงไปที่สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐธอสธทอสธกส
อ่า ครับ
ออมสิน
อืมอืม
นะฮะแล้วก็รวมถึงไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยลงไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยลงทะเบียนให้
ครับ
ก็จะต้องมีการเช็ค ข้อมูลการไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
จริง นะครับซึ่งก็จะเช็คไปที่เรื่องของการใช้ Data ว่าย้อนหลังกี่เดือน
อืม
ไม่เกินเท่านี้เมกะไบต์
อืม
นะครับก็ถ้าสมมุติท่านไปลงทะเบียนและท่านก็ไม่ได้ ตามบัญชีชื่อของท่านไม่ได้มีการใช้
อืม
Data เกินผมเข้าใจว่าตัวเลขจะเป็น500เมกในรอบ3 เดือนนะครับย้อนหลังนะฮะ
อืม อืม อืม
ก็ถ้าสมมุติไม่ได้มีการใช้ Data เกินตรงนี้ก็จะถือว่าท่านไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้สิทธิ์ในการที่เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
และถ้าเข้าเกณฑ์ปุ๊บก็จะได้เป็นเงินสดถูกไหม
มีแนวโน้มสูงครับ
ถามคุณเผ่าภูมิตรงๆมันมีคนจำนวนไม่น้อยจริงๆมีสมาร์ทโฟนแต่ตอนให้ลงทะเบียนรอบแรกเกิดความไม่มั่นใจ
ครับ
อืม
จ่ายจริงหรือเปล่าบางคนบอกอย่าไปลงนะอย่างนั้นอย่างนี้
ก็เลยไม่ได้ลง
เผลอไม่ได้ไปลงไง
ค่ะ
มีโอกาสไหมอ่ะ
ตามเงื่อนไขครับก็เราเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเวลานั้นเรามีการประชาสัมพันธ์เรามีการ พูดถึงเรื่องข้อดีของโครงการนะครับในการช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็มีการพูดชัดเจนประชาสัมพันธ์ชัดเจนกำหนดกรอบเวลาชัดเจนก็ผมคิดว่าการบริหารประเทศในภาพใหญ่ก็ทุกคนเป็นไปตามเงื่อนไขทุกคนเป็นไปตาม
อืม อืม
สิ่งที่ได้ประกาศผมว่าเหมาะสมกว่านะครับ
ดีด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนที่รอคอยการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 ปรับเงื่อนไขหลักเกณฑ์ใหม่การใช้จ่ายดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ เป็นเงินสดหรือว่าเป็นเงินดิจิทัลใช้จ่ายแบบไหนตามเขตอำเภอตามกำหนดการเงื่อนไขต่างๆของทางกระทรวงการคลังกำหนดไว้หรือไม่ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงจากคุณอนุวัฒน์จัดให้เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
มีข่าวดีจะแจ้งนะครับสำหรับกลุ่มเงินหมื่น กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ให้เครดิตพิยุทธ์นะฮะคุณสรยุทธสุทัศนจินดาคุยกับคุณเผ่าภูมินั่งฟังอยู่พอดีนะครับ คุณเผ่าภูมิก็บอกว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยได้แน่เงินหมื่นฮะ และก็มีแนวโน้มจะได้เป็นเงินสดด้วยนะครับย้ำว่า ตอนนี้ยังไม่ final และก็ยังไม่สรุปเรื่องของการลงทะเบียน เพราะคุณเผ่าภูมิบอกว่ามันต้องไปเคลียร์กลุ่มเฟส3กลุ่มเฟส3ที่เนี่ยฮะอายุ 16 ถึง 59 ปีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้ว และก็จะได้เงินเป็นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีการลงทะเบียนร้านค้านู่นนี่นั่นดูเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆมากมาย ถ้าเดาแบบนี้ก็คืออ่ะเฟส3เนี่ยน่าจะให้มาลงตัวก่อน และก็ถึงจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าลงทะเบียนเมื่อไหร่ แต่ถ้ามีการลงทะเบียน ก็ลงได้ที่ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือไปไปรษณีย์ไปลงทะเบียนที่นั่น แต่ตอนนี้ยังไม่ลงนะ ไม่ใช่ไปนะ ยังไม่ลงนะครับ เงื่อนไขก็เป็นเหมือนเงื่อนไขกับกลุ่มก่อนหน้านี้เลย คืออายุ 16 ปีขึ้นไป รายได้เอาเงินฝากก่อนเงินฝากไม่เกิน 500,000 รายได้ไม่เกิน 840,000 พูดง่ายๆ คุณสมบัติเหมือนกับทุกๆกลุ่มที่ผ่านมานะครับ ฐานประสงค์ฐานภาษีอะไรยังไงเหมือนกันหมดเลย นี้จะรู้ได้ยังไงว่าคนไปลงทะเบียนเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆ ไม่ได้เป็นพวกที่ย้อมแมวมาหรือแอบแฝงมา คุณเผ่าภูมิบอกก็ไปเช็คจากค่ายมือถือครับ มีรายชื่อไหม และไปเช็คจากการใช้เน็ต ต้องไม่เกิน 500 เมกในรอบ 3 เดือน หมายความว่ายังไง อันนี้คือตัวเลข 500 เมกคุณเผ่าภูมิบอกว่ายังไม่ได้ final เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอ final อีกทีหนึ่งแต่วิธีการเช็คแบบนี้ นั่นหมายความว่ายังไง คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นไอ้โทรศัพท์แบบปุ่มกดอะ ปุ่มกดโทรเข้าโทรออกเฉยๆอะ มีสิทธิ์ได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นปุ่มกดอะเพราะว่าไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ใช้ความเร็วของนู่นนี่นั่นเนี่ย ก็คือในรอบ 3 เดือนไม่เกิน 500 เมกเนี่ย แต่ตัวเลขนี้ย้ำว่าเป็นตัวเลขที่ตั้งสมมุติฐานเอาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอ final ก่อน แต่เช็คย้อนอย่างนี้ นั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่ที่โทรศัพท์มือถือเป็นปุ่มกดเฉยๆ ไม่ได้โหลดแอป ไม่ได้นู่นนี่นั่น ไม่ได้ส่งอะไรที่มันทันสมัยอะไรมากมาย คุณพ่อคุณแม่ไปลงได้นะครับ แต่คนที่แบบว่าลูกซื้อโทรศัพท์มือถือดีๆให้ อันนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ทีนี้ คนที่แบบ แหมตกหล่นอะ ตกหล่นมีสมาร์ทโฟนแต่ตกหล่น ตอนเขาให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็ไม่ลง ไม่รู้บ้าง ไม่มีใครบอกบ้าง ไม่อะไรบ้าง ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะถือว่าเขาเปิดโอกาสให้คุณได้ลงทะเบียนพอสมควรแล้ว แต่ว่า คุณไม่ได้ลงนะฮะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมขอบพระคุณมากๆนะคะ จากคลิปของคุณอนุวัฒน์จัดให้ ก็นำเรียนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบค่ะสำหรับการปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่ในการใช้จ่ายเฟสที่ 3 ไม่ได้รับเป็นเงินสดใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตกำหนดเงื่อนไขในการใช้จ่ายตามร้านค้าที่ลงทะเบียนไว้กับทางกระทรวงการคลัง และก็การจ่ายเงินรอบแรกจะต้องอยู่ในเขตอำเภอทะเบียนบ้านนะคะ ที่เราลงทะเบียนไว้ตามบัตรประจำตัวประชาชนของแต่ละบุคคล ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ